เป็นการรณรงค์นะคะของทางเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีชุมชนนะคะช่วยกันคัดแยกขยะนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศเอก ดร.ณัฐพงษ์ ทั้งพรหมพานิช นายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี ขอ นำเสนอโครงการธนาคารขยะให้กับกระทรวงมหาดไทยนะครับ ร่วมกับ UN Thailand และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะผ่านหลัก 3 RS ได้แก่ Reduce Reuse Recycle เพื่อเป็นการสร้างรายได้และสวัสดิการให้กับชุมชน ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน การจัดการขยะ ต้นทางครอบคลุมตั้งแต่การคัดแยก การขนส่ง จนถึงการ จำกัด ขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยความร่วมมือให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท.มีการดำเนินการธนาคารขยะชุมชนอย่างน้อย1แห่ง
ประกอบกับเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี มีนโยบายในด้านการพัฒนาสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม ในเรื่องการแก้ไขปัญหาขยะที่ตกค้าง โดยการบริหารจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพ และนโยบายในด้านการบริหารจัดการ การมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งนโยบายดังกล่าว มีความสอดคล้องในการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ และทางเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะต้นแบบอำเภอวิเชียรบุรี ได้แก่ ชุมชนไพลินก้าวหน้า หมู่ที่ 9 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับชุมชนในพื้นที่ และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน และชุมชนใกล้เคียง จากการดำเนินโครงการธนาคารขยะ ชุมชนไพลินก้าวหน้า พบว่า ชาวบ้านมีรายได้จากการขายขยะ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ เช่น ฌาปนกิจหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้าน หรือสนับสนุนกิจกรรมชุมชน และที่สำคัญปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในชุมชนลดน้อยลง ที่ผ่านมาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ โดยแกนนำผู้นำชุมชนไปศึกษาดูงาน ณ เทศบาลตำบลพุเตย ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นแบบในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรี เพื่อนำความรู้มาขับเคลื่อนการดำเนินงานในชุมชน และขยายเครือข่ายในชุมชนอื่นอย่างยั่งยืนต่อไป